มันไปใส่หมดวะตามหาแมวดีกว่า อ้าวเจอตัวแรกแล้วหนึ่งเต็มน้องเหมียวน้อยที่ชื่อว่า เสือ ปักเสือน้อย มักเสือ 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 มักเสือมักเสือ มักเสือมักเสือ ไปกันน้องเหมียว มักเสือ ปักเสือ อยู่นี่นะ หาตัวอื่นต่อ ไม่มี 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 ไม่มีจริงๆเลยไม่มีจริงๆเด้อไม่มี ไม่มี No. No. ไม่นะ ไม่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  ไม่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  no no ของแท้ no ของแท้ กับ no ของแท้ no เกือบไปแล้วอ่ะ เอื้อ ไม่มี แมวหายไปไหนหมดฟ้า เพื่อนแกหายไปไหนหมด ติงติงติง baby จะฮูฮู ฮูฮูฮู แมวมันหายไปไหนหมดวะ มันเป็นแมวต้องเงินเราหาไม่เจอเลย ก็บ้านละกัน อ้าว กวักเงินค่ะ กวักเงินค่ะกวักเงินคนสวยค่ะ ตายแล้วตายแล้ว เงินมาแล้ว เงิน
อย่ากวนมัน กินข้าว
เงิน เงิน
ไอ้ยังแปลกว่าห่างมันไม่ได้มันไม่ได้ตรงนี้ขนมันมาหามาเนี่ยมะเนี่ย แหวกมาเลย ฮะ
เออ
มันก็สามสีนี่
นี่ก็สามสี
นี่เห็นมากกว่าเห็นไหม
นี่ก็สามสี
นี่ก็สามสีไอ้ท้องก็สามสีน่ะ แล้วสีดำมีน้อยแต่อีสองตัวสองสีชัดๆน้ำก็ไอ้โชคอะ
ไอ้น่ารักกินข้าวยังน่ารัก
ไอ้นั่นน่ะใส่ได้ถ้วยมันไม่กินไอ้ไว้นอกก็ไม่กิน
เออแปลก
กินมันกินแม่มันกิน
เหมือนกันอะ กินนะว่าแต่ว่าเช้านี่แม่ใส่ถ้วยมันไม่ใส่อย่างเงี้ยมันจางไม่กิน กินกะปิ
อูวะวะอูวะอูวะอูวีอูวะโอโอ มาเรามามาฉลองกันอูวีอูวะวะอูวะอูวะอูวีอูวะโอโอ มา เรา
แล้วนะถ้าไม่ได้ขายคืนก็ไปซื้อพวก
มามาฉลองกัน อีกสามตัวมันหายไปใส่วะ
เครื่องใส่แข่งใส่แล้วพวก ปั่นเงินแตงโมน้ำข้าวอะไรนี่ได้ขายดีขึ้นนะ
บักแมวพวกนี้ อูวีอูวะวะอูวะอูวะ อูวีอูวะโอโอ
มันได้มีเวลาพักผ่อนมันเลยมีเวลาพักผ่อน
มา เรา มามาฉลองกัน อ่ะ อ่ะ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 
ได้สมาธิไม่เอาน่าทำนะ
เมียวเมียว